ไม่อยากแก้ มันไม่มีเงื่อนอะไรที่จะบอกว่ามันด่วนจริงๆนึกออกไหมถ้าจะมองว่าประธานวางตัวเป็นกลางจริงๆนะ มันด่วนด้วยอะไรอะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเขาก็ตีตกได้นะ
ก็ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ตอนนี้เนี่ยในที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลในวันนี้ นะครับก็ได้มีวาระในการพิจารณาเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับ ก็สรุปว่าที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลมีมติ นะครับว่าสสของพรรคก้าวไกลจะ ไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ เพราะ พรรคก้าวไกลไม่ต้องการนะครับต้องการแสดงท่าทีว่าเราไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วม ในการจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะที่เกิดขึ้นอยู่ ในขณะนี้ ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ ประการที่หนึ่ง เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นอยู่นี้เป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่ขัดต่อเจตนารมณ์ขัดต่อเจตจำนงของพี่น้องประชาชนที่ได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นะครับ ประการที่ 2 การที่จะ ให้สสของพรรคก้าวไกลโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของรัฐบาลที่กำลังจัดตั้งอยู่นี้ ไม่ใช่การปิดสวิตช์สว แต่นี่เป็นการเดินตามสวเดินตามความต้องการของสวในการที่จะบิดเบือน ผลการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่าที่ผ่านมานะครับสวจำนวนมาก และพรรคขั้วรัฐบาลเดิมต้องการปิดสวิตช์ก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้ง ประการที่3นะครับ เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาล แบบนี้ นะครับก็คือการจัดตั้งรัฐบาลที่เกรงใจผู้มีอำนาจทุกฝ่ายยกเว้นเกรงใจประชาชน จะไม่สามารถผลักดันวาระที่ก้าวหน้าและทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนได้อย่างแท้จริง นะครับนี่ก็เป็น3เหตุผลสั้นๆ ที่สสของพรรคก้าวไกลได้มีมติในวันนี้ครับ
มตินี้ถือเป็นเอกฉันท์เลยไหมครับ
ก็เอกฉันท์ครับ
สสเขตแต่ละเขตเนี่ยสะท้อนว่ายังไงบ้างครับที่ไปฟังเสียงประชาชนมา
ก็ สสเขตก็สะท้อนนะครับว่าพี่น้องประชาชนทั้งออนไลน์แล้วก็ ที่ไปพบปะนะครับในพื้นที่เนี่ย ก็เห็นไปทางทิศทางนี้ว่า ไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นในขณะนี้
แต่ว่าตัวแกนนำอย่างคุณพิธาเองอาจจะบอก สองสามรอบแล้วว่าอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้ ตรงนี้มีนัยยะอะไร
อันนี้ก็คงต้องดูนะครับว่าสถานการณ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอาจจะไม่ได้จบภายในครั้งเดียว
แสดงว่ามันยังมีความเชื่อลึกๆอยู่ในพรรคก้าวไกลว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะโหวตเป็นพรรคใน การโหวตครั้งหน้า
คือจริงๆเรื่องนี้ยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่เราพิจารณากันนะครับประเด็นสำคัญก็คือเราพิจารณา วาระที่กำลังจะถึงจริงๆก็คือการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับครั้งต่อไปนะครับ เรื่องอื่นคงเป็นเรื่องอนาคต
ส่วนมากเสียงในที่ประชุมก็คือเป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย
ก็เป็นทิศทางเดียวกันครับ
มองยังไงกับ พรรคเพื่อไทยที่กำลังจัดตั้งรัฐบาลอยู่ตอนนี้
ก็อย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าเราเห็นว่าประเด็นหลักสำคัญมากๆก็คือว่า เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เกรงใจทุกคนยกเว้นประชาชนเนี่ย มันจะไม่สามารถผลักดันวาระที่เป็นประโยชน์และเพื่อประชาชนได้จริงๆนี่คือเป็นประเด็นสำคัญนะครับ
มีการใช้คำว่าจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วด้วยอันนี้ถือว่าไม่กลับมาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยอีกได้อีก
อันนี้เป็นความเห็นต่อการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้นะครับเพราะว่าเรื่องข้ามขั้วนั้นหมายความว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่ได้แสดงออกได้ส่งเสียงผ่านการเลือกตั้งมาชัดเจนแล้วนะครับว่า ต้องการพลิกขั้วรัฐบาลต้องการเห็นพรรคที่ชนะอันดับ1อันดับ2นี่คือเป็นพรรคแกนนำพรรคฝ่ายค้านเดิมนะครับก็ต้องการเห็นพรรคฝ่ายค้านเดิมขึ้นมาเป็นรัฐบาลบริหารประเทศแทนขั้วรัฐบาลเดิมแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้น ไม่ได้เป็นไปตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชน
ฝั่งร่วมกับพรรคเพื่อไทยเองครับก็มีการบีบบอกว่าให้จัดสรรเรื่องของกระทรวงให้เรียบร้อยก่อน ตรงนี้ถ้ามองในฐานะคนไม่ได้ร่วมรัฐบาลเนี่ยเป็นคนนอกเนี่ยมองยังไงบ้าง
ก็ประเด็นนี้ก็มีการพูดคุยกันอยู่เหมือนกันนะครับว่า ความคลุมเครือนะครับที่ไม่ได้มีการ ประกาศชัดเจนว่าจะมีพรรคการเมืองไหนบ้างเข้าร่วมรัฐบาลนะครับอันนี้ก็ยิ่งเพิ่มความไม่ไว้วางใจให้กับพี่น้องประชาชน
พี่ต๋อมแล้วถ้าเกิดสมมติว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาว่าคุณพิธาเนี่ยสามารถเสนอชื่อซ้ำได้นะพี่จะมีการเสนอชื่อคุณพิธาแข่งกับพรรคเพื่อไทยไหมครับ
อันนั้นเป็นคนละประเด็นนะครับคนละประเด็นผมคิดว่าเรื่องการ เสนอชื่อซ้ำได้เนี่ย เราเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับพรรคก้าวไกลอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการจะเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกอีกหรือไม่อันนี้เป็นหลักการที่ควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับและว่า ต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องนะครับเรื่องนี้ พรรคก้าวไกลก็จะเสนอนะครับ ญัตติให้ทบทวนมติเดิมของรัฐสภาเหมือนกันในการตีความข้อบังคับ นะครับจริงๆเราก็ไม่เห็นด้วยที่จะเรื่องนี้ควรจะต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัยว่ารัฐสภาทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ
แสดงว่าครั้งต่อไปที่รัฐสภาประชุมจะมีการเสนอชื่อคุณพิธาเข้าไปแข่งกับแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยไหมครับเพราะว่าญัตติก็เปลี่ยนไปแล้ว
ไม่ครับไม่ครับ
จะไม่เสนอแข่ง
ไม่ได้เสนอแข่ง
ตอนนี้พรรคก้าวไกลประเมิน scenario ไว้กี่แบบครับที่จะหลังจากมีการโหวตครั้งที่สองของพรรคเพื่อไทย
จริงๆก็มีแค่2ทางใช่ไหมครับว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย จะโหวตผ่านหรือไม่ผ่านก็แค่นั้น
มีการเตรียมการรับมือทั้งสองทางนี้ไว้ยังไงบ้าง
อันนี้ก็คงเป็นโจทย์ของแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมากกว่านะครับ
ต่อครับหลังจากนี้แสดงว่าพรรคก้าวไกลเองก็ปิดประตูต่อรองเรื่องโหวตนายกแล้วใช่ไหมครับจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่
ปิดประตูต่อรองยังไงนะครับ
ปิดประตูต่อรองเรื่องโหวตนายกแล้วใช่ไหมครับหลังจากนี้เพราะว่ามีมติพรรคออกมาชัดเจนแล้วจะด้วยเหตุผลทางการเมืองอะไรก็ตามแต่หลังจากนี้ครับ
คือหมายความว่าต่อรองว่าแม้จะเป็นฝ่ายค้านและจะมีข้อตกลงอะไรกับแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยคงไม่มีนะครับ เพราะอย่างที่ย้ำนะครับเหตุผลอันหนึ่ง นะที่เป็นเหตุผลประกอบในการที่จะไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลที่กำลังจัดตั้งกันอยู่เนี่ย นะครับก็คือว่าเราไม่เชื่อนะครับว่าการจัดตั้งรัฐบาลในสภาพการแบบนี้คือเกรงใจผู้มีอำนาจทุกฝ่ายยกเว้นประชาชน จะสามารถผลักดันวาระของประชาชนที่ก้าวหน้าได้จริงๆ ดังนั้นต่อให้มีการรับปากตกลงอะไรกันมันก็จะไม่เป็นผลในการปฏิบัติอยู่แล้วในอนาคต นะครับส่วนเรื่องใด นะครับที่พรรคก้าวไกลเสนอไปถ้าอนาคตถ้าเราเป็นฝ่ายค้านนะครับถ้าพี่น้องประชาชน สนับสนุนอย่างชัดเจนเราก็เชื่อว่า เสียงส่วนใหญ่ในสภาก็มีโอกาสที่จะสนับสนุนข้อเสนอของเราอยู่แล้วโดยไม่จำเป็นต้องมีการทำข้อตกลงอะไรกันนะครับ
พรรคก้าวไกลจะโหวตไม่เห็นด้วยหรือจะงดออกเสียงในการประชุม
ยังไม่ได้คุยกันนะครับแต่ที่ชัดเจนคือจะไม่โหวตให้ ส่วนจะถึงกับไม่ ลงคะแนนว่าไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียงเนี่ยเดี๋ยวต้องดูนะครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดที่จะต้องพิจารณา ถึงความชัดเจนของรัฐบาลที่กำลังจะจัดตั้งขึ้นด้วย นะครับ เช่นองค์ประกอบจะเป็นอย่างไรอย่างเป็นทางการแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ได้มีการหารือเรื่องการเป็นผู้นำฝ่ายค้านไหมครับของพรรคก้าวไกลว่าจะต้องทำอย่างไรให้หัวหน้าพรรคเราได้เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ยังไม่ได้หารือเรื่องนั้นเป็นวาระที่ต้องพิจารณากันหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการแล้ว
เรื่องของคุณปฏิพัฒน์นี่คือจะมีการถ้าถือว่าต้องเป็นผู้นำฝ่ายค้านก็ต้องมีการลาออก ความชัดเจน
ยังไม่ได้หารือกันนะครับ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าองค์ประกอบที่จะไม่โหวตงดออกเสียงหรือว่าไม่โหวตให้เนี่ยพอจะเป็นอะไรบ้าง
ยังไม่ได้
<laughs>
ยังไม่ได้คุยกันเลยก็เช่นน่าจะเป็นตกลงหน้าตาของรัฐบาลจะเป็นยังไงกันแน่ นะครับจะชัดเจนไหม นะครับอันนั้นเนี่ยคงจะเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันที่ประกอบการพิจารณา
ถ้ามีสองลุง
ถ้ามีสองลุงผมก็เชื่อว่าสสส่วนใหญ่ก็จะเสนอให้ไม่เห็นชอบนะครับเป็นต้น
แต่ถ้าไม่มี
ก็อันนี้ก็อาจจะกลายเป็นงดออกเสียงหรืออะไรแต่ว่าต้องบอกว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดตรงถึงตรงนั้นนะครับแต่ที่ชัดเจนก็คือจะไม่โหวตเห็นชอบ
อย่างนี้เขาจะมามองว่าพรรคก้าวไกลตอนเป็นแกนนำเขายังโหวตให้คุณพิธา 100%เลยทำไมแบบตอนนี้ ไม่ยอมสนับสนุนแล้วก็เป็นเงื่อนไขให้เขาต้องรวมพรรคสองลุงเข้ามาด้วยหรือเปล่าในอนาคต
อันนั้นมันคนละเงื่อนไขกันนะครับผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ย เรามีความชอบธรรม ในการจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับ ตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนผ่านการเลือกตั้ง คนละสภาพการกันแต่ตอนนี้เนี่ย มันกำลังเกิดการจัดตั้งรัฐบาลที่ บิดเบือนเจตจำนงของพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้ง นะครับซึ่งนี่เป็นเรื่องหลักการใหญ่ อย่าลืมว่าข้อเสนอต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเสนอให้มีการปิดสวิตช์สวเป็นข้อเสนอเพื่อให้เคารพผลการเลือกตั้ง นะครับ
แบบนี้จะถือว่าเป็นการหักของพรรคเพื่อไทยได้ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผมคิดว่านี่เป็นการยืนอยู่ในหลักการที่ถูกต้องของพรรคก้าวไกล
พี่ต๋องครับสอบถามเรื่องที่มีวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลครับเรื่องของ คุณหมออ๋องครับที่โพสต์ภาพคราฟต์เบียร์ตรงนี้พรรคได้มีการ ดำเนินการยังไงบ้างไหม คุยกันยังไงบ้าง
ก็จริงๆผมเองยังไม่ได้คุยกับ หมออ๋องนะครับคุณปฏิพัฒน์นะครับแต่เราเข้าใจว่า สิ่งที่ทำไปเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นะครับแต่มีเจตนาที่จะ สนับสนุนส่งเสริมนะครับผลิตภัณฑ์ ของท้องถิ่นของชุมชนตามนโยบายสุราก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลนะครับเพื่อที่จะ ยกเลิกการผูกขาดนะครับ จริงๆเรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นประเด็น ที่พรรคก้าวไกลก็พยายามผลักดันตั้งแต่สภาสมัยที่แล้วด้วยในการที่จะแก้กฎหมายนะครับนอกจากกฎหมายเกี่ยวกับการอนุญาตเรื่องการผลิตเพื่อลดการผูกขาดของผู้ผลิต เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยมันยังต้องรวมไปถึงการโฆษณาด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวคงจะมีการพูดให้ชัดเจนกันอีกในอนาคตนะครับเพราะว่ากฎหมายที่ควบคุม การโฆษณาเนี่ยแม้ว่าจะออกมาด้วยการเจตนาดีคืออาจจะไม่อยากจะส่งเสริมให้การ เกิดการดื่มแอลกอฮอล์มากนะครับแต่ มันอาจจะไม่ได้มีผลจริงๆกับการเพิ่มหรือลด การดื่มแอลกอฮอล์แต่ที่มันมีผลจริงๆก็คือมีผลต่อการจำกัดนะครับการเข้าถึงตลาดของผู้ผลิตรายเล็ก นะครับผู้ผลิตรายใหญ่เนี่ยแม้จะมีกฎหมายควบคุมแต่สามารถมีงบประมาณทางด้านการตลาดไปใช้กลยุทธ์ต่างๆนะครับที่สามารถโฆษณาแฝงนะครับหรือโฆษณาทางตรงได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ นะครับแต่สำหรับผู้ผลิตรายเล็กๆเนี่ย ช่องทางออนไลน์มีความสำคัญนะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆเราก็จะเห็นนะครับว่าผู้ผลิตแอลกอฮอล์รายใหม่ๆรายเล็กๆเนี่ยพยายามต่อสู้ให้มีการแก้ไขกฎหมายนี้เหมือนกันนะครับ
กรณีนี้มีคุณศรีสุวรรณไปร้องแล้วให้ถอดถอน
อันนั้นก็เดี๋ยวก็ว่าไปตามกระบวนการนะครับว่าไป
พี่ต่อครับขอย้อนถามนิดนึงครับว่าหลังจากที่วันนั้นที่คุณอุ๊งอิ๊งพาแกนนำพรรคเพื่อไทยมาคุยกับก้าวไกลเรื่องโหวตให้เนี่ยได้มีการคุยกันหลังจากนั้นไหมครับหรือว่าก่อนหน้าที่จะมีการประชุมวันนี้แกนนำพรรคเพื่อไทยได้มีการต่อสายหรือมาคุยกับพวกเราบ้างไหมว่าอยากจะขอเสียงให้โหวตอีกครั้งหนึ่งหรือว่า
ก็ไม่ได้คุยกันอีกครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็ถือว่าก็เคารพว่าเรื่องท่าทีในการโหวตเนี่ย เป็นเอกสิทธิ์ของพรรคก้าวไกล
จะมีการคุยกันอีกไหมครับหลังจากนี้
ผมคิดว่าการพูดคุยกันก็เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าสถานการณ์การเมืองเปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะมีการพูดคุย กันต่อหรือว่าไม่เปลี่ยนแปลงไปการทำงานแม้ว่าจะอยู่กับคนละฝั่งคนละฝ่ายนะครับการแสวงหาความร่วมมือในประเด็นที่เราเห็นด้วยกันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้ว นะการพูดคุยกันเป็นเรื่องปกติ ในการทำงานในสภา
ครับแสดงว่าการที่ก้าวไกลไม่โหวตให้กับเพื่อไทยในครั้งนี้ไม่ใช่เพราะตัวแคนดิเดตแต่เป็นเพราะสมการการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับเป็นเรื่องหลักการนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ คุณสมบัติของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่งนี่ต้องเน้นย้ำนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นหลักการในการจัดตั้งรัฐบาลที่ตรงกับเจตจำนงในการเลือกตั้ง นะครับเหมือนที่ผมเองก็เคย เรียกร้องให้ท่านสวโหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของ8พรรค นะครับว่ามันไม่ใช่การมาพิจารณาเรื่องคุณสมบัติหรือนโยบายอีกแล้วเพราะว่าเรื่องคุณสมบัติของแคนดิเดตและนโยบายของพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยประชาชน เป็นคนลงมติมาแล้ว นะครับอันนี้เราก็ยืนยันหลักการเรื่องนี้เดี๋ยวจะไปโยงกันนี่ก็ขอบคุณที่ถามนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับที่เช่นประเด็นที่คุณชูวิทย์ นะครับได้ออกมาแถลงเมื่อบ่ายวันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันคนละเรื่องกัน
กังวลไหมฮะกับการเคยเป็นเพื่อนรักกันในการเมืองอย่างเพื่อไทยกับก้าวไกลอยู่ด้วยกันมาตลอดวันนี้มันกลายเป็นหักเป็นคนละขั้วแล้วก็มายืนยันจุดยืนการไม่โหวตให้จะทำให้เราแบบ เสียเพื่อนหรือว่าถูกโดดเดี่ยวในการเมืองในอนาคต
ไม่หรอกครับผมคิดว่าตั้งแต่วันนั้น วันสุดท้ายที่ได้คุยกัน นะครับที่ในวงประชุมที่มีคุณอุ๊งอิ๊งมาด้วยเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็เข้าใจนะครับ หลักการแล้วก็เหตุผลของแต่ละฝ่าย ดังนั้นผมก็คิดว่าเพื่อไทยก็เข้าใจ นะครับท่าทีของก้าวไกล
หลักการและเหตุผลเนาะมันอา อาจจะมีใน detail บางอย่างที่อยากจะขอแก้แล้วเดี๋ยวค่อยเซ็นนะครับ
ก็ สวัสดีเพื่อนสสทุกท่านกรณีผู้หนีภัยสงครามผู้ลี้ภัยนะครับ ในประเทศไทยนะครับในพื้นที่9ศูนย์พักพิงในประเทศไทยนะครับ มีแม่ฮ่องสอนมีตากมีกาญจนบุรีและราชบุรีนะครับทีนี้ที่ผมเริ่มต้นที่9ศูนย์เนี่ยผมคิดว่า9ศูนย์นี้ก็ได้หรืออาจจะไปถึงกรณีอุยกูร์ก็ได้นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็ยังเปิดนะครับผมยังไม่เปิดพื้นที่ในการ ให้เซ็นนะครับ นี่ประเด็นที่1ประเด็นที่2นำประเด็นเนี่ยเข้าสู่ กลไกรัฐสภานะครับคือกรรมาธิการกิจการ ความมั่นคงของรัฐกิจการชายแดนยุทธศาสตร์ชาตินะครับเข้าไปก็มีส่วนหนึ่งอันนี้เป็นกรรมาธิการมาก นะครับซึ่งจำเป็นจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ ผู้มีประสบการณ์นะครับทั้งในประเทศไทยคนในพื้นที่และก็คนที่มีประสบการณ์ในระดับนานาชาติเพราะนั้นก็คือพื้นที่ของกรรมาธิการวิสาถึงความเป็นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับเช่นกรณีการประท้วงความรุนแรงและเกิดการเผานะครับที่ศูนย์อพยพที่แม่หละที่อำเภอแม่ระมาดนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อยากจะขอ นะครับความเห็น
ไม่ชัดกับอันที่สองมันจะทำให้เห็นความเห็นร่วมกันของเพื่อนสมาชิกคนอื่นๆในสภาเนี่ยมันจะยุ่งเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆใจจริงคืออยากจะรวมแต่ว่านั่นแหละผมก็ไม่มีประสบการณ์ว่าการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยมันควรจะสโคปแค่ไหนนะครับ
เพราะว่าเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนในกิจการผู้รับดูแลผู้อพยพเนี่ยมันสูงมากนะครับผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราต้องเอาเรื่องนี้เนี่ยมาพูดอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการกลุ่มคนที่มีเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เขาอยู่มานานแล้วเขามี skill บางอย่างที่จะเป็นแรงงานให้แก่คนไทยได้อย่างเงี้ยจะเปลี่ยนสถานะของเขาจากผู้ลี้ภัยเนี่ยให้มาเป็นแรงงานข้ามชาติได้ไหมซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยบางกลุ่มเขามีถิ่นที่อยู่เพียงแต่ว่าเขาอยู่